สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพรในเรื่องผจญผีชำ ป่าห้วยอึมครึม ประพันธ์โดยใหม่อินรน เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิบากวิ่งเข้ามาตามทางลูกรัง ซึ่งเป็นทางเข้าของชุมชนบ้านห้วยผึง หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ มีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้าน สมพร นักถ่ายภาพสัตว์ป่า และมักเอาไปทำนิตยสาร มีแผนการออกตามหาชุมชนขนาดเล็กกลางป่า ที่ป่าอุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์มีมากมาย และแมกไม้เขียวขจี เมื่อหาข้อมูลได้และตัดสินใจเลือกที่บ้านห้วยพลึง สมพรจึงออกเดินทางมาที่นี่ โดยจะมาหาคนนำทาง หรือพรานนำทางในหมู่บ้านเอา ระยะทางจากถนนใหญ่ลาดยางเข้าสู่ทางลูกรัง ไปจนถึงในหมู่บ้านประมาณ สิบห้า กิโลเมตร สมพรได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะไปเรื่อยๆ เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยหินที่ขรุขระและลำธารขนาดเล็กที่ตัดผ่านหลายสาย แต่ด้วยเป็นรถมอเตอร์ไซค์จึงผ่านไปได้ไม่ยากนัก เดินทางได้มาครึ่งทาง สมพรก็ต้องหยุดรถกระทันหัน เนื่องจากตอนนี้กำลังมีบางอย่างยืนขวางรถอยู่ เจ้าสิ่งนั้นก็คือหมีควายขนาดใหญ่ที่กำลังโตเต็มวัยยืนขวางหน้ารถ สมพรไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ เพราะหมีที่อยู่เบื้องหน้านั้นไม่ยอมไปไหน มันกลับยืนนิ่งดูสมพรด้วยความสงสัย และเริ่มค่อยๆเดินเข้ามาหาสมพรอย่างช้าๆทีละก้าว ด้วยความกลัวว่าตนเองจะเป็นอันตราย สมพรจึงได้ชักลูกโม่จุดสามแปดสมิธแอนด์เวสสัน เอ็ม หนึ่งศูนย์ เจ็ด ออกมา พร้อมกับจับในท่าเตรียมพร้อม ในใจนั้นก็คิดว่าหากหมีมันพุ่งตัวเข้ามาหาจริงๆแล้วก็ ตนเองก็คงต้องลั่นไกจนหมดโม่ใส่มัน เพราะไม่มีวิธีอื่นแล้ว แต่ถึงจะลั่นไกเข้าใส่มันก็ใช่ว่าจะจัดการมันได้เสมอไป ด้วยความกลัวเหงื่อนั้นเริ่มแตกตามใบหน้าและมือทั้งสอง ในเวลาที่หน้าสิ่วหน้าขวานนี้ สมพรจึงได้พูดขึ้นมาว่า ผมเข้ามาที่นี่นั้นไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำร้ายใคร มาเพียงแค่ถ่ายภาพป่าไม้ธรรมชาติเท่านั้น ขออย่าได้เบียดเบียนกันเลย หลังจากที่สมพรพูดจบ จู่ๆหมีตัวนั้นมันก็เปลี่ยนทิศทางการเดิน โดยหลบออกจากทางรถและค่อยๆหลบหายเข้าป่าไป สมพรแปลกใจอยู่พักใหญ่ โดยรู้สึกว่าหมีมันจะรู้ในสิ่งที่ตนพูดได้อย่างไร แต่ด้วยความที่ต้องการรีบเข้าไปที่ชุมชนบ้านห้วยพลึง สมพรจึงล้มเลิกความคิดสงสัยเรื่องนี้ออกจากหัว แล้วจึงรีบออกเดินทางต่อ เดินทางได้ไม่ถึงชั่วโมง สมพรก็เข้ามาถึงหมู่บ้านห้วยพลึง จากนั้นจึงออกตามหาพรานที่จะนำทาง พาเข้าป่านั่งซุ่มถ่ายรูปสัตว์ป่า สอบถามคนในหมู่บ้านอยู่พักใหญ่ จึงได้ข้อมูลมาว่า มีพรานในหมู่บ้านชื่อว่าพรานเสย รับงานพวกเป็นพรานนำทางอยู่ เพราะที่นี่ก็เป็นที่ที่คนมีตังชอบในป่าเขา ชอบมาหาตั้งแคมป์ล่าสัตว์เช่นกัน จึงมีอาชีพพรานนำทางเกิดขึ้น เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว สมพรก็มุ่งหน้าไปตามที่ชาวบ้านให้ข้อมูลไว้ เพื่อไปหาพรานเสย เพื่อว่าจ้างให้พานำทางเข้าป่า เมื่อมาถึงบ้านของพรานเสย สมพรก็เข้าไปทักทาย ในตอนนี้พรานเสยกำลังนั่งสานไซดักปลาอยู่ สวัสดีครับ พรานเสยใช่ไหมครับ ผมชื่อสมพรนะครับ พอดีผมมีเรื่องให้พรานช่วยหน่อยนะ สมพรได้กล่าวทักทายและแนะนำตัวออกไป ใช่ครับผมชื่อพรานเสย มีอะไรให้ผมช่วยหรือครับ คืออย่างนี้นะครับพราน พอดีว่าผมรู้มาว่าพรานเสยรับนำทางเข้าป่า ผมเลยอยากจะจ้างพรานพาเข้าป่าไปซุ่มดูสัตว์ ผมต้องการถ่ายภาพสัตว์ป่านะครับ ยิ่งสัตว์ป่าหายากยิ่งดีเลยครับ จะให้ค่าจ้างงามๆ พรานเสยได้ยินเช่นนั้นก็ตาโต เพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานเข้ามา พอมีงานให้ทำก็ดีใจเป็นเอามาก และงานก็ยังไม่ลำบากมากเท่าไหร่ เพียงแค่นำทางพาไปถ่ายรูปสัตว์ก็เท่านั้น ไม่ได้ไปตามล่าตามรอยให้เปลืองแรง เมื่อคิดแล้วว่าจะรับงานนี้ พรานเสยก็ตอบรับสมพรไปทันที พรานเสยได้กำหนดการเดินทางในวันพรุ่งนี้เช้า โดยให้สมพรอยู่กินที่บ้านของพรานเสยในคืนนี้ไปเสียก่อน เช้าวันต่อมา พรานเสยก็ได้เตรียมอุปกรณ์เข้าป่า พาสมพรเดินเข้าป่าใหญ่ในเวลาแปดโมงเช้า ทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามด่านสัตว์ตามไหล่เขา เข้าสู่ยอดเขา จนกระทั่งข้ามเขาลูกใหญ่ไปได้หนึ่งลูก เข้าสู่ลำห้วยที่พรานในพื้นที่เรียกกันว่า ห้วยป่าอึมครึม ในเวลา สิบเอ็ดโมงพอดี ตรงบริเวณลำห้วยอึมครึมนี้ สัตว์ป่าชุกชุมเป็นเอามาก แต่ก็แฝงด้วยอันตรายมากมายเช่นกัน ที่อันตรายนั้นก็เพราะคำว่าชุกชุมนี่แหละครับคุณสมพร ก็คงจะไม่มีอะไรหรอกครับพรานเสย ผมมาเพียงต้องการรูปภาพสัตว์ป่าที่หายาก ไม่ได้มาเอาชีวิตของพวกเขา เจ้าที่เจ้าทางคงไม่คิดทำร้ายอันตรายผมหรอก ไปครับพราน รีบจัดหาที่นั่งซุ่มดูสัตว์ให้ผมที หลังจากที่ทั้งสองคนสนทนากันเสร็จเรียบร้อย พรานเสยก็พาสมพรเดินขึ้นตามลำห้วย จนไปถึงขุนลำห้วยอึมครึม ซึ่งมีน้ำแฉะๆซึมออกมาตามพื้นดิน แล้วมารวมกันตรงหนองเล็กๆ ก่อนจะไหลลงไปรวมกันเป็นลำห้วย ผมจะพานั่งตรงตาน้ำนี่แหละครับ เห็นไหมครับ รอยสัตว์มากมายมันลงมากินน้ำ เราหาที่ขัดห้างกันครับ หาต้นไม้กิ่งเยอะๆ จะได้ช่วยให้ขัดห้างได้ไวขึ้น สมพรเห็นด้วยกับคำพูดของพรานเสย จึงพยักหน้ารับคำพรานเสยไป พรานเสยได้เลือกต้นข่อยป่าที่มีลำต้นขนาดใหญ่เท่าถังน้ำ สูงราวสิบห้าเมตรในการขัดห้าง แต่ห้างนั้นถูกขัดในความสูงที่ต่ำกว่าต้นข่อยอยู่ประมาณสิบสองเมตร ราวหนึ่งชั่วโมง การขัดห้างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พรานเสยได้ทำกระบอกไม้ไผ่สำหรับฉี่ไว้สองกระบอก เพราะการนั่งห้างนั้นจะไม่นิยมฉี่ลงพื้นดิน เพราะจะทำให้สัตว์ป่าที่เข้ามาบริเวณนั้นได้กลิ่นเข้า แล้วเกิดการผิดสังเกต ทำให้ตื่นตระหนกแล้วหนีไป ไม่นานการปีนขึ้นต้นไม้สู่ห้างบนต้นข่อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ห้างบนนี้ลมเย็นดีนะพราน พรานว่าไหม เงียบๆไว้ครับคุณสมพร เดี๋ยวสัตว์ที่กำลังเข้ามามันได้ยิน มันจะพากันหนีไปที่อื่นเอา สมพรพยักหน้ารับคำ ก่อนจะเพ่งสายตามองไปรอบๆบริเวณตาน้ำแห่งนั้นอยู่เป็นครั้งคราว พอใกล้เที่ยง นกป่าหลายชนิดก็ลงมากินน้ำกัน โดยเฉพาะนกเขาเปล้าที่ลงทีเป็นฝูงราวสามสิบกว่าตัว เพราะความสวยงามของนกเปล้าตัวสีเขียว ลงกินน้ำกันทีเยอะๆ ทำให้ตาน้ำหรือชำน้ำเบื้องล่างเต็มไปด้วยสีเขียว กล้องถ่ายภาพของสมพรได้เริ่มทำงาน สมพรได้ถ่ายภาพนกเขาเปล้าลงกินน้ำไปหลายช็อต เมื่อสมดั่งใจแล้ว สมพรก็นั่งดูพวกนกเขาเปล้าด้วยความเบิกบานใจ ผ่านไปหลายชั่วโมง สัตว์นานาชนิด แต่ก็ไม่ใช่สัตว์หายาก เข้ามาให้ถ่ายภาพอยู่ตลอด แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ที่สมพรต้องการได้ภาพ ทั้งสอง ได้ดำเนินชีวิตอยู่บนห้างกันไปจนถึงช่วงเย็น ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาที่สัตว์ใหญ่มักจะออกหากิน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือน้ำ สัตว์พวกนี้จะออกหากินในเวลานี้ สี่โมงเย็น ทั้งสองจดจ่ออยู่กับตาน้ำเบื้องล่าง และในเวลาสี่โมงนี้เองได้มีบางอย่างเดินผ่านกิ่งไม้ใบหญ้า จนทำให้เกิดเสียงดังมาแต่ไกล ทั้งสองต่างหันหน้ามองไปทางต้นเสียงในทันที ไม่กี่นาที ร่างดำมหึมา เขาโค้งงอดูสวยในดวงตาผู้พบเห็น ก็ปรากฏกายออกมา นั่นก็คือกระทิง หรือชาวบ้านแถบนี้เรียกกันว่าเมย มันค่อยๆเดินมาช้าๆ และชูคอขึ้นฟ้า ใช้จมูกดมกลิ่นหาความผิดสังเกตมาเป็นช่วงๆ เมื่อมันเดินเข้ามาใกล้ มันก็หยุดนิ่งอยู่พักใหญ่ เหมือนกับว่ากำลังเช็คดูความปลอดภัยในบริเวณนี้ เพื่อให้มั่นใจก่อนลงกินน้ำ ราวสิบห้านาที ในที่สุดกระทิงตัวนั้น มันก็ลงมายังตาน้ำจนได้ สมพรเห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้า รีบยกกล้องขึ้นถ่ายภาพเก็บไว้ในทันที เพราะภาพถ่ายกระทิงกินน้ำ ไม่ได้หาถ่ายกันง่ายๆ ถ้าไม่ประจวบเหมาะจริงๆ ก็ไม่มีโอกาสได้พบเห็น เพราะฉะนั้นการที่จะได้พบเห็นมันนั้นมีน้อยมาก ในจังหวะที่ทั้งสองกำลังดูกระทิงตัวนั้นกันอยู่ จู่ๆมันก็ยกคอชูขึ้นอีกครั้ง เหมือนกำลังดมกลิ่นอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะหันหลังกลับ แล้วรีบเดินหนีไป สมพรเห็นเช่นนั้น จึงได้ถามพรานเสยออกไปว่า มันเป็นอะไรพราน ทำไมมันถึงรีบหนีขนาดนี้ พอพรานเสยได้ยินคำถามของสมพร พรานเสยจึงได้รีบตอบกลับทันที ไม่แน่อาจมีกลิ่นบางอย่างลอยมากระทบจมูกมันครับ และกลิ่นนั้นมันคงจะกลัว มันก็เลยรีบเผ่นนะครับ เมื่อสมพรได้ยินคำอธิบายของพรานเสย สมพรก็หายข้องใจ และเฝ้ารอดูสัตว์ป่าตัวอื่นที่จะลงมาต่อไป ท้องฟ้านั้นมืดลงเรื่อยๆ จนในที่สุด ความมืดก็ได้เข้ามาเยือน สมพรได้เก็บกล้องตัวที่ใช้ถ่ายกลางวันเก็บไว้ และได้เอากล้องสำหรับถ่ายวิดีโอกลางคืนออกมา เสียงหลีดลิงเรไรเริ่มพากันส่งเสียงร้องระงม ด้วยความตื่นเต้น สมพรได้สดับฟังเสียงผิดแปลกของป่าอยู่ตลอดเวลา ช่วงหัวค่ำ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเข้ามากินน้ำเลย จนเวลาเลยผ่านไปถึงสี่ทุ่ม จู่ๆก็มีเสียงบางอย่างครางเบาๆอยู่ใต้ห้างต้นข่อยป่า ที่ทั้งสองคนนั่งอยู่ ด้วยความสงสัยสมพรจึงอยากจะถามพรานเสย ว่าเสียงที่ครางอยู่ด้านล่างนั้นคือเสียงอะไรกัน แต่ในจังหวะที่สมพรกำลังจะกระซิบถามพรานเสยนั้น พรานเสยก็เหมือนจะรู้ว่าสมพรกำลังจะเอ่ยปากถามตน พรานเสยจึงได้ใช้มือหนึ่งปิดปากและอีกมือหนึ่งตบขาสมพรเบาๆสมพรนั้นก็หัวไวไม่ใช่ย่อย จึงเข้าใจว่าพรานเสยต้องการสื่อถึงอะไร สมพรจึงได้ตบขาพรานเสยกลับไป แล้วเอากล้องถ่ายวิดีโอกลางคืนออกมาส่องไปทางเสียงนั้น และเมื่อสมพรส่องลงไปก็พบว่าเจ้าของเสียงครางนั้น ก็คือเสือโคร่งลายพาดกรขนาดใหญ่ ซึ่งในตอนนี้มันกำลังยืนนิ่งอยู่ใต้ห้างของทั้งสองคน พรานเสยนั้นรู้อยู่แล้วว่าเสียงข้างล่างนั้นคือเสือโคร่ง แต่ที่พรานเสยแปลกใจนั้นก็คือ ตอนสำรวจก่อนที่จะทำห้าง ทำไมไม่พบรอยเสือโคร่งแม้แต่รอยเดียว สิ่งนี้จึงทำให้พรานเสยคิดไปสองอย่าง นั่นก็คืออย่างแรก เสือตัวนี้มันเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก ส่วนอย่างที่สองนั้นก็คือ ผีป่าที่เฝ้าตาน้ำหรือชำน้ำนี้ ไม่ถูกใจสมพรหรือตนเข้า จึงได้ดลบันดาลให้เสือตัวนี้เข้ามาไล่ไป ในระหว่างที่พรานเสยคิดอยู่นั้น ไอ้โคร่งลายพาดกรมันก็แหงนหน้าขึ้นมามองบนห้าง พร้อมกับคำรามใส่คนบนห้าง สมพรด้วยความสงสัย ว่ามันคำรามทำไม จึงหลุดปากกระซิบถามออกไป มันคำรามทำไมพรานเสย ผมว่ามันคงจะรู้ว่าเราอยู่ด้านบนนี้แหละครับ หลังจากที่มันคำรามเสร็จ มันก็เดินวนรอบต้นข่อย นี่พรานมันจะกระโดดถึงห้างไหมครับ สมพรถามขึ้นอีกครั้งด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น ไอ้โดดนะคงไม่โดดถึงห้างหรอกคุณสมพร เพราะส่วนมากเสือโคร่งโตเต็มวัยมันโดดสูงได้ราว สี่ถึงห้า เมตร ห้างเราสูงสิบกว่าเมตรยังไงก็ไม่ถึงหรอก แต่กลัวว่ามันจะกวนเราทั้งคืน ถ้ามันเป็นเสือธรรมดาก็ดีไปหากเป็นเสือผีเลี้ยงไว้แล้วล่ะก็อีกไม่นานคงจะมีอย่างอื่นมาผสมโรงแน่ๆครับ สมพรได้ยินที่พรานเสยพูดก็หน้าถอดสีมาทันที ก่อนจะตอบกลับพรานเสยไปว่า แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีครับพราน มีอาวุธอะไรก็ออกมาเตรียมไว้ครับ ผมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเอาเสียเลย สมพรด้วยความสงสัยว่าแต่ก่อนที่พรานเสยเคยมาทำไมไม่เจอเรื่องแบบนี้ จึงได้ถามพรานเสยออกไปอีกรอบ พราน ผมขอถามพรานอีกอย่างนะครับ ปกติที่พรานมานั่งห้างบริเวณนี้ พรานเคยทำห้างบนต้นข่อยนี้ไหมครับ พรานเสยเงียบไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบออกมาว่า ปกติแล้วผม ไม่เคยนั่งห้างบริเวณนี้ เพราะหาต้นไม้ใหญ่ทำห้างยาก จะมีก็เพียงต้นข่อยต้นนี้ต้นเดียว ปกติผมมา ผมจะไปนั่งด่านสัตว์ด้านบนครับ นี่เพราะคุณสมพรอยากได้รูปสัตว์หายาก ผมเลยพามานั่งตรงนี้ มีโอกาสมากกว่าด้านบนแน่นอน เอาเถอะครับ เลิกพูดกันได้แล้ว สถานการณ์มันผิดปกติ เตรียมรับมือกันดีกว่า หลังจากที่ทั้งสองได้หยุดพูดกันไปพักหนึ่ง จู่ๆ ตรงปลายต้นข่อย ก็มีบางอย่างห้อยลงมา ทำให้ใบไม้ด้านบนห้างหล่นลงมาเปาะแปะ ด้วยความสงสัย ทั้งสองคนจึงรีบส่องไฟฉายขึ้นไปดู เมื่อแสงไฟฉายสาดขึ้นไป ทั้งสองก็ต้องตกใจ เพราะตรงปลายต้นข่อยนั้น คืองูเหลือมขนาดเท่าขากำลังห้อยหัวลงมา ด้วยความตกใจ สมพรจึงชัก เอ็ม หนึ่งศูนย์ เจ็ด กระหน่ำใส่จนหมดโม่ ยิงอะไรขนาดนั้นครับคุณสมพร ป่าแตกหมดแล้ว พรานเสยสบถขึ้นด้วยความตกใจ ก็มันตกใจนี่นาพราน ห้อยลงมาเกือบถึงหัวอยู่แล้ว ว่าแต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วพราน สมพรพูดจบ พรานเสยก็รีบส่องดูทั่วปลายต้นข่อย แต่ก็ไม่พบงูเหลือมตัวนั้นว่าหล่นลงไปด้านล่าง พอส่องไปดูก็ไม่พบเช่นกัน พบเพียงแต่ไอ้ลายพาดกลอนนอนเฝ้าอยู่โคนต้นข่อย เอาแล้วครับคุณสมพร พวกเราสองคนโดนเล่นเข้าแล้ว ไม่รู้ว่าผีป่าตนไหนดลบันดาลให้เสือมาเฝ้า เสกให้เราเห็นภาพหลอนว่างูห้อยหัวลงมา ขนาดนั้นเลยเหรอครับพราน แล้วถ้าเป็นอย่างที่พรานพูดจริงๆ เราจะทำอย่างไรกันดีคืนนี้ หลังจากที่สมพรพูดจบยังไม่ถึงหนึ่งนาที เสียงประหลาดดังพรึบๆ ก็ลอยแว่วตามลมมา เมื่อทั้งสองได้ยินก็ต้องตื่นตระหนกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่นานก็มีเงาดำตัวเท่านกยูงบินมาราวสิบกว่าตัว พรานเสยพอเห็นเงาเหล่านั้นก็รีบส่องไฟฉายสาดไปดูทันที นี่มันฝูงนกถึดถือครับ มันมาทำไมกันเยอะแยะ พวกมันเกาะอยู่ตรงข้ามห้างเรา นี่ถ้าพวกมันรวมกันโจมตีพวกเราสองคนแย่แน่ๆ พรานเสยพูดจบ ก็รีบบอกให้สมพรบรรจุกระสุนปืน เพราะหากนกพวกนั้นเข้าโจมตีจะได้ป้องกันตัวได้ นกถึดทือนั้นปากกับกรงเล็บคมเหมือนเหยี่ยว หากโดนพวกมันทำร้ายก็ไม่ต่างจากโดนคมมีดบาดกายเนื้อ ในตอนนี้พวกมันกำลังจ้องมองสองคนบนห้าง ซึ่งทั้งสองก็ไม่สามารถหนีไปทางไหนได้ จะลงห้างก็มีเสือโคร่งนอนเฝ้าอยู่ อยู่บนห้างก็ใช่ว่าจะปลอดภัย เพราะถูกจ้องด้วยฝูงนกถึดทือ ต่างฝ่ายต่างดูเชิงซึ่งกันและกันอยู่พักใหญ่ จนในที่สุด พวกนกถึดทือก็บินถลาเข้าใส่ทั้งสองคนที่อยู่บนห้าง พรานเสยไม่รอช้า รีบยกลูกซองเดี่ยวข้างกายลั่นไกใส่ พอตกลงไปตายตัวหนึ่ง พรานเสยก็รีบเปลี่ยนกระสุนยิงต่อทันที สมพรก็ไม่รอช้า จับลูกโม่ประจำกายลั่นไกช่วยพรานเสยเช่นกัน เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่า กระสุนโดนบ้าง ไม่โดนบ้าง แต่ก็โชคดีที่มีกิ่งข่อยนั้นหนาพอสมควร ช่วยให้ชะลอการเข้าโจมตีมันได้ดี เห็นว่ายิงไม่ทันกันแล้ว พรานเสยจึงบอกให้สมพรชักมีดออกมาสู้แทน ใส่กระสุนไม่ทันแล้วครับคุณสมพร ชักมีดมาเร็ว ช่วยกันฟันมัน แล้วพยายามอย่าให้ไฟฉายหลุดตกลงไปด้านล่าง ถ้าไม่งั้นเราจบเหกันแน่ครับ สมพรไม่ได้ตอบกลับอะไรสักอย่าง ถึงจะกลัว แต่ก็ชักมีดออกมายืนหยัดสู้ ทั้งสองคนตะลุมบอนกับฝูงนกถึดทือที่ลอดกิ่งข่อยเข้ามา สู้กันจนเลือดนกที่ถูกฟัน และเลือดตามแขนของทั้งสองคนที่โดนกรงเล็บของนกถึดทือกระเซ็นติดเต็มพื้นห้าง ด้วยทั้งสองคนไม่ใช่ลูกอมที่จะเคี้ยวได้ง่ายๆ เพราะต้องการมีชีวิตรอด จนถึงเช้า ทั้งสองก็ปากกัดตีนถีบกัน ฟัดกับนกผีสิงเหล่านั้น จนฝูงของนกถึดทือเหลือน้อยลง เมื่อเห็นว่าพวกของมันตายกันเกือบหมด นกถึดทือที่เหลืออยู่สองตัว จึงรีบบินหนีไป เมื่อทางอากาศสงบลง พรานเสยจึงได้ส่องไฟลงไปดูด้านล่าง เพื่อดูว่าเสือตัวนั้นมันยังคงเฝ้าอยู่ไหม ปรากฏว่าเสือตัวนั้นมันยังคงนอนเฝ้าอยู่ พรานเสยจึงคิดว่าเรื่องร้ายๆนี้คงจะยังไม่จบ เพราะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ว่าทำไมตนทั้งสองถึงโดนโจมตี พรานเสยจึงไม่รู้ว่าจะหาวิธีแก้เช่นไรดี พรานเสยจึงตัดสินใจตะโกนออกไปว่า พวกข้าไม่ได้มาร้าย ไม่ได้ไปลบหลู่อันใด ทำไมถึงต้องมาอาฆาตมาตร้ายกันด้วย มีอะไรต้องการอะไร หากมีฤทธิเดชมากมายขนาดนี้ ทำไมไม่มาปรากฏตัวให้พบเห็นและคุยกันเล่า หลังจากที่พรานเสยตะโกนออกไปได้ไม่นาน ท้องฟ้าก็เกิดแปรปรวนวิปริต ลมกรรโชกแรง จนต้นไม้สั่นไหว ก่อนที่จะหยุดลงพร้อมกับเงาดำลอยอยู่ตรงหน้า พรานเสยพอเห็นเงานั้นก็รีบสาดแสงไฟฉายใส่ทันที แสงไฟฉายได้ทำให้เห็นรูปร่างของเงานั้นอย่างชัดเจน ลักษณะรูปร่างนั้นเป็นชายแก่นุ่งโจงกระเบนเก่าๆ เสื้อผ้าไม่ใส่ เนื้อตัวเต็มไปด้วยอักขระยันต์โบราณ ในมือถือขวานเก่าๆอยู่เล่มหนึ่ง ความรู้สึกของพรานเสยในตอนนี้เกิดความหวาดหวั่นขึ้นในใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องทำใจดีสู้เสือเข้าไว้ ทำไมท่านต้องทำร้ายพวกเราด้วย พวกเรามาเพียงแค่ขอมาเก็บภาพสัตว์เท่านั้น ไม่ได้คิดมาเอาชีวิตของพวกมัน เมื่อวิญญาณนิรนามตนนั้นได้ยินคำถามของพรานเสย วิญญาณนิรนามจึงได้ตอบกลับไป พวกมึงสองคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง กล้ามาเหยียบบนหัวกู คืนนี้กูจะเอาวิญญาณของพวกมึงมาเป็นบริวารของกู พูดจบวิญญาณตนนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป และหลังจากนั้นราวสิบนาที นกถึดทือก็ได้บินมาอีกรอบ พร้อมกับจำนวนที่มากขึ้น บ้าไปแล้ว ขืนสู้กับพวกมันอีกรอบ เราสองคนต้องหมดกำลัง ทำยังไงดีครับพราน ก็คงต้องลงจากห้าง แล้วออกให้ห่างจากบริเวณนี้ให้เร็วที่สุดครับ พรานเสยได้แจ้งสถานการณ์ให้สมพรได้ฟังไป เราลงไปก็โดนเสือโคร่งด้านล่างโจมตีแน่ๆพราน งั้นเราก็จัดการมันก่อนสิครับคุณสมพร ผมจะยิงมันก่อน แล้วให้คุณสมพรเอาลูกโม่กระหน่ำซ้ำลงไป ถ้าไม่ใช่เสือสมิง ยังไงก็ยิงเข้าครับ มาครับ เรามาเสี่ยงดวงด้วยกัน ด้วยไม่มีวิธีอื่นแล้ว ขืนอยู่บนห้างต่อไป ก็คงสู้ฝูงนกถุดทือผีสิงพวกนั้นไม่ได้ สู้ลุยๆฝ่าออกไปยังมีโอกาสที่จะรอดมากกว่า พรานเสยได้ส่องไฟใส่เสือตัวนั้น และเสือตัวนั้นก็เหมือนจะรู้ว่าทั้งสองจะเอาชีวิตมัน มันจึงคำรามใส่อย่างดุเดือด จังหวะที่มันคำรามนั้น ก็เป็นจังหวะเดียวที่พรานเสยลั่นไก หลังจากนั้นไม่ถึงห้าวินาที สมพรก็ใช้ลูกโม่ยิงซ้ำลงไป เสือตัวนั้นพอโดนกระสุนมันก็ล้มลง และกลายเป็นควันสีขาวขุ่นลอยหายไป หันมาทางอากาศด้านหน้าตอนนี้ ฝูงนกถึดทือก็เข้ามาถึงพอดี ทั้งสองก็ไม่รอช้า รีบพากันไต่ลงห้างอย่างเร็ว ไม่นานทั้งสองก็มาถึงพื้นดิน แล้วพากันจ้ำอ้าว วิ่งไปตามทางที่มากันในตอนแรก แต่พอวิ่งมาได้ไม่นาน ก็มีบางอย่างวิ่งตามมา พอพรานเสยหันหลังกลับส่องไฟไปดู ก็พบว่าเป็นเสือโคร่งตัวที่ยิงเมื่อกี้วิ่งตามมา ไปเร็วครับ ไอ้ลายตัวเมื่อกี้มันยังไม่ตาย สมพรพอได้ยินว่าเสือวิ่งตาม ก็รีบเร่งฝีเท้าตามพรานเสยไปติดๆ วิ่งกันไปได้สักระยะ ทั้งสองก็เริ่มเหนื่อยล้าและช้าลง พรานเสยจึงได้หันกลับไปแล้วยกปืนยิงใส่เสือตัวนั้นอีกที พอกระสุนโดนมันเข้า มันก็กลายเป็นควันสีขาวลอยหายไป พรานเสยกับสมพรก็รีบวิ่งต่อทันที เมื่อเสือตัวนั้นหายไปได้ไม่นาน มันก็กลับมาอีกครั้ง ก่อนจะวิ่งตามทั้งสองไปติดๆ ด้วยที่วิ่งกันมาไกล ร่างกายก็ไม่ได้พัก ในที่สุดทั้งสองก็ล้มลงคุกเข่ากับพื้นดินเพราะเหนื่อยหอบ และก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เสือผีตัวนั้นกระโจนเข้ามาหวังขบคอทั้งสองคน แต่ทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จู่ๆก็มีลมกรรโชกแรงจนฝุ่นตลบ พร้อมกับเหมือนมีวัตถุบางอย่างลอยมากระแทกเสือตัวนั้นจนกระเด็นไปไกล ก่อนจะมีเสียงกังวานขึ้นทั่วบริเวณนั้น มึงจักไปไหนก็ไป มึงข้ามมาถิ่นกูทำไม เจ้าสัตว์เดรัจฉาน หากมึงไม่ไป กูจะให้วิญญาณมึงแตกดับ สิ้นเสียงปริศนานั้น เสือตัวนั้นก็กลายเป็นควันสีขาวลอยหายไปในทันที พรานเสยด้วยความสงสัยว่าเสียงนี้มาจากไหนกัน ถึงขั้นทำให้เสือตัวนั้นหวาดกลัวได้ พรานเสยจึงได้เอาไฟฉายที่ถืออยู่ส่องไปทางต้นเสียง จนได้พบกับเงาดำมหึมาขนาดใหญ่เท่าต้นตาลยืนอยู่เบื้องหน้า เงานั้นเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนส่องไฟมา ก็ค่อยๆจางหายไป เมื่อเห็นว่าทุกอย่างปกติแล้ว พรานเสยจึงพาสมพรกระเสือกกระสนสะบักสะบอมเดินกลับไปยังทางที่จะกลับหมู่บ้าน เมื่อออกมาไกลแล้ว พรานเสยจึงพาสมพรก่อไฟพักผ่อน ทั้งสองได้ล้างเนื้อล้างตัวและเลือดที่แห้งติดเต็มแขนจากการถูกกรงเล็บและจะงอยปากของนกถึดถือ เมื่อล้างเนื้อล้างตัวเสร็จด้วยความที่สงสัยว่าอะไรช่วยพวกตนไว้ สมพรจึงได้ถามพรานเสยออกไป อะไรที่เข้ามาช่วยพวกเราไว้กันพราน ผมมองว่าคงจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่รักษาเขตป่าในจุดนี้ ป่าผืนหนึ่งก็มีเจ้าที่อยู่แต่ละจุด มีทั้งดีและร้าย ก็เหมือนกับคนเราเลยครับ เจ้าที่ที่มาช่วยเรา คงมองว่าเราไม่ได้มาเอาชีวิตสัตว์ป่า เพียงแต่มาศึกษาการดำรงชีวิตของพวกมัน ท่านเลยช่วยเราจากเจ้าที่ตรงชำน้ำนั้น และดูเหมือนว่าเจ้าที่องค์ที่ช่วยเราเมื่อตะกี้จะมีฤทธิ์เดชที่แรงกว่าเจ้าที่ตรงชำน้ำ ที่เราเจอดีกันคืนนี้ เราคงจะไปทำห้างบนต้นที่เป็นที่อยู่อาศัยของเขา เหมือนกับว่าเราไปเหยียบหัวเขาเข้า เขาก็เลยไม่พอใจเรา เราก็เลยเจอดีอย่างที่เห็นครับ ผมก็มีเพียงประสบการณ์การเข้าป่า ไม่ได้ร่ำเรียนวิชาอาคม ก็เลยสู้อะไรที่ลึกลับไม่ได้เลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เกือบจะพาคุณสมพรมาจบชีวิตที่นี่ สมพรพอได้ยินพรานเสยตัดพ้อจึงรีบปลอบใจทันที ไม่เป็นไรพราน เรื่องมันผ่านไปแล้ว อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตกันอยู่ ทั้งสองพากันสนทนาอยู่พักหนึ่ง ท้องฟ้าก็เริ่มสว่าง พอเห็นป่าโดยรอบอย่างชัดเจนแล้ว พรานเสยจึงพาสมพรเดินทางกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านก็พากันไปทำแผลที่อนามัยหมู่บ้าน สมพรได้รูปภาพตามที่ตนต้องการ แต่ก็เกือบต้องเอาชีวิตไปแลก สมพรได้พักอยู่กับพรานเสยอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้ร่างกายของตนดีขึ้น ก่อนจะลาพรานเสยกลับไปทำงานของตนที่ในเมือง ก็จบกันไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนเล่าไพรด้วยนะครับ สวัสดีครับ